สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็ พามาพบกับพี่ประยูนแตงทรัพย์นะครับ ประธานกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับ กลุ่มสามัคคีพันธุ์ข้าวนะครับ ก็อยากจะเรียนถามพี่ก้องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคในการเตรียมดินสำหรับแปลงนาเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวครับ
ก็ ง่ายๆเลยครับ คือข้อแรกคือไม่ต้องเผาฟาง ห้ามเผาฟางโดยเด็ดขาด เพราะว่าฟางที่อยู่ในดินจะช่วยซับความชื้นไว้สำหรับเวลาแกล้งข้าวครับ ก็ ปั่น แล้วก็ ลู่เทือกทิ้งไว้ อย่างน้อยๆถ้าเป็นนาดินเหนียวอย่างน้อยๆสัก5 วัน แล้วค่อยปักดำลงไป วิธีปักดำคือปักดำในระยะ 21 เซน ถ้าเป็นข้าว อายุ100 วันขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นข้าวอายุประมาณ 90 วันเนี่ยคือว่าไม่ถึง100 วันเนี่ย ควรให้ถี่กว่านั้นหน่อย แต่ถ้าเป็น100 วันขึ้นไปให้ 21 เซนเป็นอย่างถี่เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ พอปักดำเสร็จ คือนี่ผมใช้เคมีมาช่วยตรงที่ใช้ยาคุมแค่นั้นเอง คือใช้ยาคุมหญ้า คือว่าหมายความว่าเราทำนาเยอะ คือใช้ยาคุมเข้ามาช่วยหลังปักดำแล้วไม่เกิน5 วัน แล้วก็เก็บกักน้ำให้ได้ถึงอยู่15 วัน หลังจากนั้นก็คือปล่อยน้ำทิ้ง ขาดไปเลยให้แห้งเลยประมาณ1 เดือนนะ1 เดือนปุ๊บแล้วเข้าลำต้นจะแข็งแรง การใช้สารเคมีเปรียบเทียบกับยาปราบศัตรูพืชเนี่ย ที่ผมทำมานี่ไม่เคยได้ใช้เลย ใช้น้ำส้มควันไม้ผสมกับพริกแกงพริกแกงหมายถึงว่าพริกแกงคือสมุนไพร สมุนไพรเอามาฉีดพ่น จะเห็นว่าข้าวแข็งแรงต้นลำต้นแข็ง มันได้มาจาก การเรา ใช้การแกล้งข้าวเปียกสลับแห้ง แมลงจะไม่ค่อยรบกวนครับ ทำมานี่คือครั้งที่2แล้ว ถือว่าได้ผล ครับ